สวัสดีครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พบกับผมสมโภชน์ โตรักษาครับวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินของคนไทยทั้งชาตินะครับเพื่อให้ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันหน่วยงานที่ว่านี้ก็คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับซึ่งขณะนี้ก็ถือว่ามีอายุครบ 99 ปีแล้วนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ว่าสตง.ครับคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมโภชน์ครับ
ครับต้องพูดถึงบทบาทของผู้ว่าสตง.นะครับที่จะเข้ามาร่วมปฏิรูปประเทศนะครับเดินหน้าในเรื่องของการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินรวมไปถึงการปราบปรามการทุจริตด้วยสตง.จะมีบทบาทเรื่องนี้อย่างไรครับผู้ว่าครับ
ครับอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้เดินหน้าไปทั้งพร้อมๆกันอย่างน้อย4ส่วนนะครับ
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็คือเราได้ส่งตัวแทนของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเป็นถึงระดับกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
เข้าไปสู่ในสภาปฏิรูปนะครับเพื่อที่จะได้มีส่วนในการปฏิรูปกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดีกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับอันนี้ก็ถือว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการปรับแก้กฎหมายเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อให้เพิ่มบทบาทอำนาจหน้าที่ในส่วนที่จะเสริมสร้างวินัยการเงินการคลังเพื่อให้การรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งส่วนนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินนะครับที่จะต้องมีการปรับแก้ให้สอดรับกับการปฏิรูปการเมืองใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ ครับ เช่นอันไงบ้างครับวิธีการปรับแก้กฎหมายครับ
ครับส่วนหนึ่งก็คือเพื่อให้การที่เราสามารถจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินที่ไม่รักษาวินัยการเงินการคลังก็ดีหรือเกิดการทุจริตเสียหายต่อเงินแผ่นดินก็ดีเนี่ยในส่วนนี้เราก็จะปรับเพิ่มบทบาท อำนาจหน้าที่ของสตง.เพิ่มเข้าไป ไม่ใช่เราต้องการอำนาจแต่เราต้องการให้มีบทบาทในการที่จะสามารถทำการปกป้องรักษา ดูแลการใช้จ่ายเงินเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะก็คือโดยการที่อาจจะเพิ่มบทบาทในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังที่เข้มข้นขึ้นนะครับในส่วนของการที่มีการหลีกเลี่ยงฝ่าฝืนหรือหลบหลีกเลี่ยงระเบียบและทำให้การใช้จ่ายเงินเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
ในส่วนนี้เราก็จะมีเพิ่มมาตรการในเรื่องโทษปรับในทางปกครองให้ขยายให้ออกไปให้สามารถครอบคลุมในทุกลักษณะกิจกรรมของการใช้จ่ายเงินให้กว้างขวางขึ้นเนื่องจากเราก็ใช้เรื่องวินัยการเงินการคลังเกี่ยวกับการรักษาวินัยเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะตั้งแต่ปี 42 เพราะฉะนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับแก้ในส่วนนี้นะให้เพิ่มความเข้มงวดขึ้นนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องการที่จะป้องปรามเรื่องทุจริตในกรณีที่มีการทุจริตเสียหายเกิดขึ้นสตง.ก็จะได้อาศัยตรง
ครับ
กฎหมายตรงนี้ที่จะแก้ไขเนี่ย ให้สามารถที่จะเยียวยาแก้ไขได้อย่างทันเหตุการณ์เช่นในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นในเรื่องวินัยตลอดจนเรื่องคดีอาญาให้เข้าสู่กระบวนการได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ถือว่าจะทำให้เกิดความเข้มงวดมากขึ้นนะฮะก็คงจะได้ป้องปรามในอีกทางหนึ่งด้วยในขณะเดียวกันเราก็มีการปรับโครงสร้าง
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราส่งสตงเนี่ยลงไปในจังหวัดต่างๆเนี่ยซึ่งขณะนี้ก็ลงไปในพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้ว
ทำเหมือนตาสับปะรดเลย
ใช่ครับแต่ก็อาจจะอัตรากำลังไม่เพียงพออะไรอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่ม
ครับ ครับ
เติมเข้าไปในภายหลังได้
หมายความว่าทุกโครงการที่ทางส่วนราชการเนี่ยได้มีการดำเนินโครงการและมีการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินเจ้าหน้าที่ของสตงจะไปติดตามตรวจสอบต้องแก่เรื่องของสัญญาเรื่องของวิธีการทำงานในรูปแบบต่างๆ
ใช่ครับเราก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นการตรวจสอบเชิงรุกนะฮะก็คือเราก็คอยดูสังเกตการบ้างติดตามข้อมูลข่าวสารบ้างรวมทั้งพิจารณาหลักฐานต่างๆที่ทางหน่วยราชการได้ส่งเข้ามา
ครับ ถ้าพบว่าสอบไปในทางทุจริตทำยังไงครับ
ก็ขนาดว่ายังไม่ต้องถึงขนาดส่อถึงทุจริตเอาแค่ว่า ส่อไปในทางที่อาจจะเสี่ยงต่อความเสียหายเนี่ยเราก็จะใช้มาตรการในการแจ้งเตือนเป็นการเบื้องต้นก่อนนะฮะเพื่อให้แก้ไขก่อน
แล้วถ้าแจ้งเตือนแล้วก็ไม่เชื่อครับ
ถ้าไม่เชื่อสุดท้ายเกิดความเสียหายหรือเกิดการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยทางสตงก็มีมาตรการที่เฉียบขาดก็คือรวบรวมหลักฐานนะฮะแล้วก็นำเสนอคณะกรรมการตรวจแผ่นดินเพื่อวินิจฉัยชี้ขาดแล้วก็ดำเนินการใน2ส่วนก็คือส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับโทษปรับทางปกครองนะในการรักษาวินัยทางการเงินอีกส่วนหนึ่งก็คือส่งพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่าในกฎหมายที่เราจะแก้นี่เราจะแก้ตรงนี้ให้กระชับขึ้นมาโดยที่เมื่อเราตรวจพบแล้วเนี่ยในส่วนที่สตงตรวจพบเนี่ยเราจะส่งให้พนักงานอัยการเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้รวดเร็วนะครับ
ครับ ส่งฟ้องศาลเลย
เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับ
ครับทีนี้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยณขณะนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ผู้ว่าสตงอย่างเดียวมีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าคณะกรรมการคือคตงเนี่ย
ใช่ครับ
สองส่วนทำงานร่วมกันยังไงครับ
อ๋อก็เป็นลักษณะของ กฎหมายได้ออกแบบไว้ให้ทำหน้าที่นะครับว่าในส่วนของสำนักงานเรามีหน้าที่ปฏิบัติการ
ครับ
นะฮะก็คือตรวจสอบรวบรวมข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงนะฮะแล้วก็ทำความเห็นในเบื้องต้นนำเสนอต่อคณะกรรมการตรวจแผ่นดินคณะกรรมการตรวจแผ่นดินซึ่งเป็นฝ่ายนโยบายให้แนวทางในการตรวจสอบต่างๆนะครับเมื่อได้รับผลการตรวจสอบตามที่รายงานขึ้นมา
ครับ ครับ
ก็มีการตัดสินวินิจฉัยในสองส่วนก็คือส่วนว่าด้วยวินัยทางการเงินการคลังซึ่งมีโทษปรับในทางปกครองกับอีกส่วนหนึ่งก็ชี้มูลในเรื่องความผิดอาญาเพื่อดำเนินการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับทีนี้การทำงานของทางสตงจะต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นปปช.
หรือแม้แต่ในส่วนของปปงหรือแม้แต่ปปทเนี่ย
ครับ ครับ
การผนึกกำลังกันของทางหน่วยงานตรวจสอบที่ว่านี้มันจะทำยังไงเพื่อให้การทำงานเนี่ยมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันเหมือนกับการบูรณาการเนี่ยครับ
ครับก็อันนี้จริงๆแล้วนี่ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลักษณะอย่างนี้เป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเช่นที่สตง.ตรวจพบว่ามีกรณีทุจริตเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีหน้าที่ประสานไปยังหน่วยราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเลยนะฮะ นอกจากเราส่งพนักงานสอบสวนนะครับก็อาจจะตำรวจปปทปปชนะครับซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยเราก็แจ้งไปยังหน่วยงานเจ้าสังกัดด้วยให้ดำเนินการทางอาญาทางแพ่งทางวินัยนะครับขณะเดียวกันเราก็แจ้งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นหน่วยงานกลางที่มีหน้าที่ดูแลติดตามธรรมาภิบาลในการบริหารการเงินเนี่ยนะครับให้เขาไปติดตามแต่ละส่วนที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงกระทรวงการคลังซึ่งถือว่าเป็นผู้ดูแลเงินแผ่นดินอยู่ด้วยนะฮะที่จะต้องดูแลในเรื่องว่าความเสียหายนั้นจะต้องได้รับการเยียวยาชดใช้ด้วย
ครับ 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 ครับ
ขณะเดียวกันถ้าเป็นข้าการพลเรือนแล้วก็แจ้งไปยังกพ.ด้วยนะฮะเพื่อติดตามในเรื่องการลงโทษทางวินัยให้พอเหมาะพอสมกับความผิดที่ได้ทำให้เกิดความเสียหายเหล่านั้น
ครับสุดท้ายครับท่านผู้ว่าสตงครับกรณีที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินของคนไทยทั้งชาติเนี่ย
ครับ
ฝากเตือนถึงทางเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวกับวิธีการใช้จ่ายเงินและก็ฝากเชิญชวนประชาชนให้เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายในการติดตามตรวจสอบด้วยครับ
ครับผมคิดว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะฮะโดยทั่วไปแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดแต่ก็อยากจะฝากในนิดนึงว่าการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งของการใช้อำนาจรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้อำนาจรัฐใช้เงินแผ่นดินแล้วเนื่องจากเงินแผ่นดินเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตรัสไว้ว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาตินะฮะเราท่านทั้งหลายก็เป็นเจ้าของเงินนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยการใช้จ่ายดูแลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะให้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ให้เกิดความบริสุทธิ์ในการใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้การใช้จ่ายเงินเราต้องคำนึงถึงธรรมาภิบาลด้วยต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับมีเหตุมีผลสมเหตุสมผลนะครับถ้าหากพบเห็นว่ามีการใช้จ่ายเงินที่เป็นไปโดยไม่ถูกต้องขาดประสิทธิภาพประสิทธิผลหรือมีความเสียหายหรือเกิดการทุจริตขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ช่วยกรุณาแจ้งมายังหน่วยงานตรวจสอบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะฮะการให้ข้อมูลเบาะแสกับสตง.นั้นไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนอะไรนะครับเพียงแต่เราต้องการให้รู้ว่ามีข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรที่จะเป็นแนวทางที่เราให้ไปสืบค้นไปเจอความเสียหายที่มันแฝงเร้นอยู่เพื่อที่เราจะได้ดึงเอาความเสียหายนั้น
ครับ
กลับมาชดใช้ให้กับทางราชการนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญครับก็อยากจะเชิญชวนตรงนี้ว่า
ครับ
ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการพิทักษ์รักษาปกป้องนะฮะการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนอย่างแท้จริงให้สมกับ
ครับ
องค์พระบรมราโชวาทที่ได้ตรัสไว้ว่าเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าสตงมากครับขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ผู้ว่าสตงได้บอกนะครับว่าเงินของแผ่นดินนั้นคือเงินของคนไทยทั้งชาตินะครับเราต้องช่วยกันติดตามตรวจสอบเพื่อให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดที่สำคัญต้องปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันด้วยครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยผู้ว่าสตงนะครับและผมลาไปก่อนนะครับรายการต่อไปนะครับพบกับ Now or Never วันนี้สวัสดีครับ